มาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับเลขเด็ดขันน้ำมนต์นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดขันน้ำมนต์งวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยนะคะ เลขสามตัวค่ะ เลขเด็ดขันน้ำมนต์นะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ ไปดูตัวต่อไปเลยนะคะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เป็นสามตัวสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับเลขเด็ดขันน้ำมนต์งวดนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปเลยนะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกนะคะยังคงเป็นเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดขันน้ำมนต์ค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันนะคะ กับสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้ สวัสดีค่ะ